งานแล้วก็ของชาวไทย
ความสามารถในการดนตรีที่เทียบเท่ากับสากลทีเดียวนะคะ
ครับเข้ามาสู่ขบวนวันนี้แล้วนะครับ
น้อมใจเดินรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพระ ขออภัยค่ะของพระพุทธเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ห้าค่ะ
การปลูกข้าวนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งนะครับก็มีการปลูกข้าวทำนาด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่น้องประชาชนหลายคนในบริเวณนั้นก็
ทุกท่านเลยนะคะจะมีคำบรรยายถึงเรื่องราวของคนไทยพลัดถิ่นตลอดเลยนะคะ
ครับ
ถึงที่เรา
นะครับที่นำด้วยธงชาติไทยธงประจำแล้วก็ธงตชดแล้วก็ธงสกด้วยนะครับ
แล้วขบวนธงนี้นะคะที่ยาวมากเลยเขาบอกว่าคนเขาสมิงนี่ก็จะมีพี่น้องที่มีทั้งพี่น้องไทยพุทธและก็อิสลามด้วย
แสดงออกในวันนี้ว่าชาวไทยเขาจะเป็น มีประกอบอาชีพอย่างไรมีศักยภาพอย่างไรนะครับก็จะ
ค่ะ
ให้ฟังเสียงกลอง
ค่ะแล้วก็ตามด้วยหัวหน้าส่วนส่วนหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็พี่น้องภาคประชาชนนะคะก็จะมีน้องๆหนูๆนะคะที่มีการ
แคบที่สุดของแผ่นดินไทยใครมาเที่ยวตราดนะครับไปที่คลองใหญ่
นำเรื่อง ค่ะ
ผ่านจะไปหาดเล็กก็จะต้องไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งพื้นที่นะคะตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองของตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ค่ะแล้วก็ ยังมีพลอยนะคะตอนนี้กำลัง
ครับผมนี่นี่นี่น้องๆก็แสดงการร่อนพลอยเป็นรำนะครับเป็นการรำนั้น
ค่ะ ในอำเภอบ่อไร่นะคะซึ่งอำเภอบ่อไร่เนี่ยนะคะหลายท่านน่าจะเคยได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆถึงเรื่องของช้างนะคะสยามค่ะ
ของทับทิม
ครับเรื่องราวของพลอยก็อยู่ที่บ่อไร่
ไป ในอนาคตนะครับว่าเราจะมีอะไรไป ไปค้าไปขายไปอวดคนอื่นได้บ้างวันนี้ก็ได้เห็นจากริ้วขบวนต่างๆในส่วนของวันนี้นะครับ
ค่ะ เอ่อ ของเกาะช้าง
ครับผม ตอนนี้บรรยากาศถือว่าดีนะครับเย็นสบายนะครับเย็นสบายแล้วก็ในส่วนของริ้วขบวนต่างๆก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับตามลำดับนะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ในส่วนของริ้วขบวนที่มีชื่อว่าวันนี้นะครับ
ได้รับความร่วมมือจากท่านผู้นำในชุมชนนะคะพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ในจังหวัดตราดนะคะจะสังเกตว่ามีริ้วขบวนยาวมากนะคะแล้วก็มี คนที่เข้ามาร่วมในริ้วขบวนเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะ
ครับตอนนี้น้องๆก็เป็นการมาร่วมกันที่จะแสดงพลังนะครับ แล้วก็ร่วมสร้างสีสันให้กับ มาทั้งคู่เลยนะครับมาเดินนำริ้วขบวนของอำเภอเกาะช้างนะครับ
ก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะถึงความพร้อมนะคะในด้านของการท่องเที่ยวของเกาะช้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้ามาไปที่เกาะช้างนะคะ
ถือโอกาสมาเที่ยวบ่อยๆนะครับที่จังหวัดตราดแล้วก็เที่ยวให้ครบนะครับในทุกๆอำเภอในทุกพื้นที่
ค่ะและตามด้วยนะคะริ้วขบวนของชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดตราดค่ะซึ่งเป็นขบวนปิดท้ายสำหรับขบวนในวันนี้นะคะก็ เป็นเครือข่ายกลุ่มองค์กรที่เข้มแข็งมากๆเลยนะคะในเรื่องของจิตอาสานะคะ
ครับเป็นขบวนที่ สวยงามมากๆทุกคนนะครับได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจอย่างเต็มที่ในการที่จะมาแสดงพลังนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือ
ซึ่งขบวนการเชิญช้างพุ่งนะคะก็จะเป็นทีมของน้องๆเยาวชนนะคะที่ใบหน้าอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็มีใบหน้าที่เต็มไปด้วย
กล่าวรายงานการจัดงานต่อท่านประธานในพิธีครับกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราด กับผมนายวิเชียรทรัพย์เจริญ
และในเวลาสองทุ่มนะคะหรือ ยี่สิบนาฬิกา
ทรงปรับปรุงบ้านเมืองในด้านต่างๆให้ทันสมัยทัดเทียมอารยประเทศ หลังจากตราดได้รับความเป็นไทยคืนกลับมา ทุกคนล้วนอยู่ร่วมกันด้วยความรักสามัคคี
วังดุสิต ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รวมพระชนมพรรษาได้ ห้าสิบเจ็ด พรรษา
ความสูญเสียครั้งใหญ่ของแผ่นดิน นำมาซึ่งความโศกเศร้าร่วมกันของปวงชนสยามทั้งประเทศจึงเป็นวันตราดรำลึก รำลึกถึงแผ่นดินแห่งความรักที่ได้เกิดได้อยู่ได้อาศัย รำลึกถึงความเป็นไทยที่เราเคยมีเคยเสีย และได้กลับคืนมา ที่สำคัญคือ รำลึกถึงเสด็จพ่อรอห้า ไม่ว่าการเวลาจะผ่านเลยไปนานเพียงใด พระองค์จะอยู่ในใจลูกๆชาวตราดตลอดกาล และพวกเราจะได้ร่วมกันตั้งปณิธานดำรงรักษาคุณค่าในผืนแผ่นดินนี้ไว้ และสืบทอดต่อไปยังลูกหลานของเรา
ลูกน้อยของพ่อ การที่เจ้าได้มาอยู่ณที่แห่งนี้ เป็นเพราะเสด็จพ่อรอห้าและปู่ย่าตายายของเจ้า ได้รักษาผืนแผ่นดินไว้ ฉะนั้นเจ้าจงเป็นคนดี อนาคตข้างหน้า ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอะไร เจ้าจงรักปกปักรักษาแผ่นดินตราดนี้ไว้ด้วยชีวิตจากความรัก ความผูกพัน และพระมหากรุณาธิคุณจากองค์เหนือหัวเสด็จพ่อรอห้า ที่ทรงมีต่อประชาชนชาวตราดมาเนิ่นนาน ได้ก่อเกิดเป็นจิตสำนึกแห่งความจงรักภักดี และเทิดทูนซึ่งความเป็นไทยเหนือสิ่งอื่นใด หากแม้นวันหน้า เหตุการณ์จะพลิกผันเป็นอย่างไร คนตราดก็จะไม่มีวันทิ้งแผ่นดิน